ผอ.นี่ผัวอ้อยเด้
ผัวอ้อยบ่
เออครับ
อ๋อ
ผัวอ้อยผัวอ้อย
บ่ ฮะ
โอ้ไม่
อ๋อเพิ่นเสียไหมเพิ่นเสียไหม
เออ โอ้โอ้เราเสียไม่ก่อนโอ้ขับว่ามีไม่ก่อนเราขึ้นเวทีบ่ได้ <laughs> อ้าวบ่ว่ากันเอาเส้นเลยครับอันนี้ม่นก่อน อันนี้ม่นผอ.เชียงเมียงครับ สวดจังหน่อยครับ
บัตรเชิญที่ถูกลืมใช่ไหม อันที่ขอสาธิตมาเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวผมจะจัดให้เลยครับผมเดี๋ยวฟังแน่นอนครับมาในหมอล่ำครับ มาพบกับผอ. FM 107.90 นะครับบัตรเชิญที่ถูกลืมของหมอลำอัจฉริยะครับ
วันเธอแต่งงานพี่ยังหน้าด้านมาดู ทั้งนั้นไม่รู้ ว่าเธอไม่อยากให้มา พี่ขอโทษที วันนี้อยากมาเห็นหน้า ขอร่วมงานวิวาห์
เอาสดๆในจังหวะเนี่ยครับ
ที่แก้วตาน้องไม่ได้เชิญ คนถูกเมิน หอบสังขารสงสาร เข้าในงาน อายก็อายเหลือเกิน เป็นแค่คนเดียว ที่น้องไม่ได้เรียนเชิญ
มาแล้วเห็นแวบแวบแวบมาแล้วแวบมาแล้วครับ
ถือของขวัญก็น่าเดินมาฝากน้อง
โอนมาแล้วครับ20 บาท
วันเธอโชคดี
ขอบคุณครับขอบคุณที่มอบใจให้นะครับ
ที่ไม่ส่ง ให้เธอรอน้องจ๋า
ขอบคุณครับผม
ทวาสนา
ให้ผู้ใดครับให้ผู้ใด
เกิดมาก็จนไม่มี
ให้พิษคนแล้วครับผมทันทีเลยไหมครับผม ขอบคุณนะครับมอบใจให้ 100 บาท
ได้เพียงใจ
เดี๋ยวให้ผู้เดียวก็ยันต้นระวังต้นข้างเดียวนะครับให้ผู้เดียวเนี่ย
หมดหวังจะได้พบอีก
ก็ยันต้นข้างเดียวบอก
ขอร่วมการ
ไปได้ 20 บาท
ที่ไม่มาอวยพร
ได้ 20 บาทเดียวหรอก
อาวรก่อนลา ที่มาเป็นครั้งสุดท้าย ทั้งเจ็บทั้งอาย รู้ว่าพ่ายแพ้แน่นอน มองเห็นเขาหลัง น้ำสั่งรถมือบังอ่อน แสนปวดใจสะท้อน อวยพรให้ทางน้ำตา
บัตรเชิญที่ถูกลืมนะครับ เป็นบทงานเพลงของหมอลำอัจฉริยะเป็นนักร้องหนุ่มขวัญใจมหาชนเฉลิมพลมาลคำวันนี้มอบให้บ่าวซิงเมี่ยงผอ.ขึ้น FM 107.90 นะครับผมขับร้องครับ
อาวรณ์ก่อนลา ที่มาเป็นครั้งสุดท้าย ทั้งเจ็บทั้งอายรู้ว่าพ่ายแพ้แน่นอน มองเห็นเขาหลัง น้ำสั่งลดมือบังอ่อน แสนปวดใจสะท้อน อวยพรให้ทั้งน้ำตา
สู้ๆแต่จังหวะนะครับนั่นแม่ใหญ่สมกำลังจะควักเงินแบงค์พันแล้วครับ
ขอบคุณสำหรับน้ำ ใจครับ
ครับเราพกมาก
ตอนนี้แม่ใหญ่สมกำลังควักเงินแบงค์พันแล้วครับ
อันนี้น้องไม่ใช่สมตัว
เอาน้องแม่ใหญ่สมบ่เนี่ย
ครับโอ้มากกระเป๋าบักใหญ่
โอ้ น้องที่ให้หลายเลย
สาว
โอ้
น้องเนี่ย
อคนสวยครับ
รับเงินรับเงินรับ
ขอบคุณ
สาวอคนสวยครับ
เงิน
อยู่ในวงระหว่างสุขสันต์7ครับ11ครับ
โอ้ย
โอ้ยตกสะนอหามึงเลย